ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนรุ่น เดือนสิงหาสวยและรวยแสนล้านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ให้โอกาสครูได้เป็นครูของพวกคุณ ก็ขอให้ทุกคนนะคะนำวิชาความรู้ ที่ฝึกฝนนะคะ ไปช่วยเหลือผู้คน ไปทำงานก็ขอให้เจอพี่เลี้ยงที่ใจดี เพื่อนร่วมงานที่ใจดี และเจ้าของร้านที่ใจดีนะคะ แต่ว่าร้านที่ครูพาไปฝากเนี่ย เจ้าของร้านใจดีอยู่แล้วเนาะนะคะ เวลาที่รุ่นพี่เขาสอนการทำงานนะคะ เราก็อย่าน้ำเต็มแก้วให้รับเอานะคะสำหรับใครที่ไม่มีพี่เลี้ยงก็แนะนำให้ไปดูคลิปครู เพราะว่ารุ่นนี้นะคะมีสองสามคนที่ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เข้าไปเรียนรู้ในในคลิปของเราเนาะนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำงานแล้วนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ